สำหรับวันนี้ค่ะ จะมา แบ่งปันนะคะในเรื่องของทุกสิ่งมีสองด้านให้เรียนรู้เสมอค่ะ เมื่อกี้ได้อยู่กับตัวเองค่ะ แล้วก็มีความรู้สึกแวบขึ้นมาค่ะว่าการที่เราจะต้องการประสบความสำเร็จในชีวิต หรือต้องการให้ ชีวิตของเราดีขึ้นในทุกๆด้านของชีวิตอะค่ะ มันเป็นไปไม่ได้เลยอะค่ะ ที่เราเนี่ย จะเรียนรู้แค่ด้านเดียว ของชีวิต แล้วเราจะประสบความสำเร็จในชีวิตที่เราต้องการ เหมือนเวลาเรามีความสุข แน่นอนเราจะเห็นคุณค่าของความสุข ว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดไหน มันฟินขนาดไหน เมื่อเรารู้ว่าความทุกข์เป็นยังไง หรือ เวลาเราจะ มีความภาคภูมิใจ ที่เราประสบความสำเร็จในชีวิต แน่นอนว่าเราก็ต้องรู้ก่อนว่า แล้วความรู้สึกของความล้มเหลวที่เราจะ ก้าวข้ามสิ่งต่างๆ แล้วมาเจอ ความสำเร็จในชีวิต เรา รู้สึกยังไง เพราะแน่นอนค่ะ โดยส่วนตัวเองนะคะ คิดว่าถ้าเราค่ะ ไม่ทุกข์มาก่อน เราก็จะไม่เห็นคุณค่าของความสุข ถ้าเราไม่ล้มเหลวมาก่อน เราคงจะไม่รู้เลยว่า คุณค่าของประสบการณ์ที่ผ่านผ่านมาในชีวิต มันทำให้เราอะสำเร็จขึ้นมาได้ยังไง เช่นเดียวกันค่ะวันนี้ การที่เราจะเห็นคุณค่าความรัก ที่เราได้รับ หรือการที่เราจะส่งออกไปให้ผู้อื่นค่ะ แน่นอนว่า เราต้องรู้ก่อนว่า การไม่ถูกรัก การไม่มีคนรัก เรารู้สึกอย่างไร ดังนั้นแล้ว มันเป็นสัจธรรมอะค่ะของการดำเนินชีวิต ที่เรา ต้องเผชิญทั้งสองด้าน ของสิ่งต่างๆของชีวิต ที่เราต้องการให้ชีวิตของเรา ขึ้นไปอยู่อีกด้านหนึ่งที่ดีกว่า แน่นอนว่า เราก็ต้องเรียนรู้ทั้งสองด้านในชีวิตอะค่ะ อย่างตัวของ พี่ปิ๋วเองเนี่ย ก็ต้องยอมรับความจริงก่อนว่า ในชีวิตของของ ของเราเอง เราก็มีทั้งมุม ที่เราประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แล้วก็มีทั้งมุมที่เรารู้สึกว่า เราล้มเหลว เราไม่มีคุณค่า เราไม่ได้รับการยอมรับจากผู้อื่น หรือแม้แต่เรื่องของ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าจะกับเพื่อน กับคนที่เรารัก เราก็มีสองมุมเสมอ บางครั้งเราก็มีเพื่อนที่รักเรามากเป็นเพื่อนซี้เราเลย แต่บางครั้งค่ะ เราก็เจอหลายคนที่เขาก็ไม่เคยรู้จักเรา เขาเจอเราแค่ครั้งแรก เขาก็รู้สึกว่าไม่ถูกชะตา ฉันไม่อยากคุยกับคนคนนี้เลย แน่นอนทุกอย่างมันมีสองมุมค่ะ ถ้าเราอยากเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในชีวิต มันหนีไม่ได้เลยจริงๆ ที่เราจะต้องเจอความล้มเหลว เพื่อไปสู่ความสำเร็จ มันหนีไม่ได้ค่ะ ที่เราต้องเจอความท้าทาย หรือเจอการไม่ถูกการยอมรับจากผู้อื่น หรือการวิพากษ์วิจารณ์ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เรายังทำอยู่ ก็อยากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ หลายๆคนที่อาจจะกำลังทำบางสิ่งบางอย่าง ที่ตรงกันข้ามกับคนที่เรารัก หรือ อาจจะ แปลกจากเดิม แล้วคนอื่นเขาอาจจะรู้สึกแปลกๆ แล้วก็ไม่ยอมรับ แล้วก็มองเราด้วยสายตาที่แปลกๆ เคยเจอไหมคะ <laughs> เคยเจอมาหมดแล้วค่ะทุกคนค่ะ เคยเจอมาหมดแล้ว ก็สัมผัสมามาแล้ว แล้วก็มั่นใจว่า มันก็ต้องเจอไปไปตลอดอะค่ะ ในช่วงของชีวิตที่เรายังต้องเรียนรู้เพื่อที่จะเติบโตก้าวไปข้างหน้า เหมือนตอนนี้ค่ะ พี่ปิ๋วก็อยากแบ่งปันแบบนี้ว่าได้อ่านหนังสือของท่านนโปเลียนฮิลล์ ชื่อว่า The Law of Success ค่ะ แล้วก็ในหนังสือเนี่ยมีกล่าวถึงบุคคลมากมายที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นโทมัส อัลวา เอดิสันผู้ผลิตหลอดไฟ ซึ่งอย่างโทมัส อัลวา เอดิสันเนี่ยกว่าที่จะผลิตหลอดไฟได้สำเร็จนะคะ เขาก็ได้ทำการทดลองค่ะ ถึง เจ็ดร้อย ครั้งแล้ว ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จค่ะ แล้วก็ผู้ช่วยของเอดิสันเองเนี่ยกล่าวกับเขานะคะว่า เราทำการทดลองมา เจ็ดร้อย ครั้งแล้ว แต่เรายังไม่มีคำตอบ เราล้มเหลวเสียแล้ว แต่เอดิสันกลับตอบว่า เปล่าหรอก เรายังไม่ล้มเหลว เรารู้มากกว่าใครๆในโลกในเรื่องนี้ แล้วเรายังรู้อีกว่ามี เจ็ดร้อย วิธีที่ไม่ควรทำ อย่าเรียกว่าความผิดพลาด แต่ให้เรียกว่าเป็นการเรียนรู้ หรือแม้แต่โอปราห์วินซี่นะคะ ไปศึกษาประวัติดูจะรู้เลยว่าประวัติของเธอเนี่ยขมขื่นมากนะคะ โอปราห์วินซี่ค่ะ ให้ปรัชญาปรัชญาหนึ่งไว้ค่ะว่า ปล่อยให้อดีตเป็นเพียงอดีต อดีตได้มอบบทเรียนอันล้ำค่า ทำให้เธอรู้ว่าสิ่งไม่ดีคืออะไร และทำให้รู้เช่นกันว่า เธอต้องไม่เหมือนเดิม ไม่ผิดพลาดแบบซ้ำอีก เฮนรี่ ฟอร์ด ซึ่งเป็นเจ้าของ รถยนต์ ฟอร์ด มอเตอร์ค่ะ ซึ่งเฮนรี่ ฟอร์ด เองเนี่ย ที่เขาประสบความสำเร็จได้เนี่ย เพราะเขาต้องล้มเหลวกับธุรกิจเดิมมาก่อนนะคะ ทำให้หมดเนื้อหมดตัว มาแล้วถึงห้าครั้งอะค่ะ หมดเนื้อหมดตัวถึงห้าครั้ง โอ้ บางครั้งเรายังไม่ถึงขนาดเขานะคะ ที่หมดเนื้อหมดตัวถึงถึงขนาดนั้น เฮนรี่ ฟอร์ด เขาให้ปรัชญาไว้ว่า ความล้มเหลวคือโอกาสในการเริ่มต้นใหม่อย่างฉลาดขึ้นเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอะค่ะทุกคน วันนี้ไม่ว่าทุกคนจะเจอสถานการณ์อะไรที่เกิดขึ้นกับชีวิตนะคะ ให้ทุกคนบอกกับตัวเองเสมอเลยค่ะว่า ฉันกำลังเรียนรู้ และฉันกำลังเติบโตเพื่อให้ดีขึ้น ทุกอย่างผ่านไปได้อย่างแน่นอน แล้วก็ปล่อยวางค่ะ แล้วก็หาลู่ทางหรือวิธีการ เพื่อที่จะเดินแล้วก็ก้าวต่อไปนะคะ สิ่งที่พี่ปิ๋วทำมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเจอความท้าทายผ่านเข้ามาในชีวิตแต่ละครั้งค่ะ คือการนั่งเงียบๆอยู่คนเดียวในห้องอะค่ะ แล้วก็คิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วมองย้อนกลับมาที่ตัวเรา ว่าเราได้ทำอะไรผิดพลาดไปบ้าง แล้วก็เรียนรู้ แล้วก็ยอมรับ แล้วก็บอกกับตัวเองว่า โอเค ฉันเรียนรู้แล้ว ฉันจะไม่กลับไปทำซ้ำอีก และฉันมั่นใจว่าฉันสามารถลุกขึ้นและประสบความสำเร็จได้อีก ทุกอย่างผ่านไปได้อย่างแน่นอน พระบิดาจะเกื้อกูลฉัน ส่งเสริมฉัน และช่วยเหลือฉันให้ฉันประสบความสำเร็จ และก้าวข้ามผ่านความท้าทายได้อย่างแน่นอน ถ้านำไปใช้แล้ว ได้ผลลัพธ์ยังไงก็สามารถแบ่งปันมาได้ทางใต้ความคิดเห็นข้างล่างได้เลยนะคะสำหรับการแบ่งปันในหัวข้อทุกสิ่งทุกอย่างมีสองด้านให้เรียนรู้เสมอ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์แล้วก็ขอเป็นกำลังใจค่ะ ทุกคนเกิดมาเพื่อสำเร็จอยู่แล้วค่ะ เพียงแค่วันนี้เราแค่ก้าวข้ามให้ได้ ชีวิตเสกได้ บายปิ๋วthira สวัสดีค่ะ